สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft Skywars นะครับผม ยังเมาส์ไปเลยนะโอเคมา เราเล่นแบบ Skywars แบบ ธรรมดาไม่แล้วแบบฆ่าคนอะไรเงี้ย รอบนี้เราจะมาเล่นแบบทำกับดักกันนะครับผม ใช่ เราจะมา ทำกับดักกัน ซึ่งมันยากกว่าไอเล่นแบบปกตินะทำกับดักนะ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ว่ามันยากหรือมันง่ายนะครับผม พร้อมบวกอะไรทำกับดักใช่วะ กับดักที่ผมจะทำเนี่ยคือกับดัก ที่เดินแบบชนหัว อะไรวะ เดินชนแล้วติดหัวแล้วตกลงไปอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคือกับดักที่ผมอยากจะลองทำ นะครับ เพราะมันเป็นกับดักที่แบบได้ผลดีมากๆนะครับ ซึ่ง มันไม่ง่ายนะครับผม ขนาดต่อที่จริงยังทำยากเลย ฆ่าคนก่อน มันกระโดดหลบ เอาเฮ้ยเมาส์ เอาตกสวย โอ้โห มันจะมีตัวมา ดัก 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 มาดิ มา ได้เกาะแล้ว จะไปฆ่ามันเลยแล้วกัน เมื่อกี้ทำไมมันหันเมาส์ยากจัง อุ้ย คอมโบ อุลอยเลย ยังสุด หลบ หลบ หลบอะไรไม่ใช่ ตาย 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 ตายยากจังวะ โอเค ตายสวย เอาของมาด้วย โอเค ไป เราทำกับดักของเราให้เสร็จ ผมจะล่อพวกกรอบเพชรนะครับ กรอบเพชรแบบห้าวๆอะไรเงี้ย ตอนนี้ขอทำรูก่อน รูดักควาย หลุมดักควายครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ทำหลุมดักควายเสร็จแล้ว เดี๋ยว วางบล็อกอย่างนี้ ป๊าบ ป๊าบ แล้วก็ 1 2 3 โอเค 1 2 3 โอเค ปึ๊บ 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 อ่ะ ได้แล้ว เอ้ย เสียงเป็นไรเนี่ย โอเค ปึ๊บ ป๊าบ เอา เมื่อกี้ผมเหมือนผมเห็นบล็อกผีไปไหนแล้ววะ บล็อกแบบบล็อกที่มัน วางแล้วแตกไปเองอะ หายไปไหนแล้ววะ ช่างมันแล้วกัน ตอนนี้เราก็ ทำกับดัก แบบเฉียงนะ ผมทำแบบเฉียง แม่งมาแล้วนกกูวิ่ง เข้ามาดิ เข้ามาดิ จะมามันจะตามแล้ว เฮ้ย มันทำอะไร เอ้า กูตกเองไอ้ เอาใหม่นะครับทุกคน แค่ตาแรกก็ ได้แล้วนะครับผม โอ้โห อะไรวะ พลาดแล้วอะ ที่คือมันเหมือนมันรู้ทันนะครับ โอเค ถ้าเจอคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็อาจจะทำได้ก็ได้นะครับผม โอเค ขุดกล่องก่อน โอเค ทำไมขุดกล่องต้องเงียบด้วยวะ เฮ้ย มันใช้สมาธินะในการขุดกล่อง ใช้สมาธิเยอะกว่าการ PVP ใช่หรือเปล่า โอเคอันนี้ผมก็ฟาร์มมาได้ของดีอยู่นะ ว่าดีอยู่แต่ไม่มีหมวกเนี่ยคืออะไรเนี่ยโอเคไป ทำกับดักไหนดีอะแบบนี้มันไม่ค่อยมีกับดักอะไรที่แบบน่าทำเท่าไหร่ อุ้ย นินจามาอยู่งั้นได้ไงเป็นหนึ่งนินจาจีน นินจาขึ้นไปด้านบนซะแล้ว ตกตกตก ตกตกเอ้ยตกแล้วตกแล้ว ตกแล้วตกตกตกเอ้ย คุมเมาส์คุมเมาส์ มันมามีคนมา ตกตกตกสวยแล้วแม่งก็เอาของตกลงไปด้วยโอ้โหโคตรสุด โคตรสุดจริงๆคนในแบบนี้คนในเดอะไข ผมจะทำกับดักแถวๆนี้แล้วกัน โอเคต่อบล็อกปุ๊บแล้วก็รอกลับไปตรงนี้แล้วก็ขุด อุ๊ยเกือบตก อุ๊ยอะไรทำไมมันกระโดดขึ้นไม่ได้วะ โอเคสวยไป ทำกับดักกัน ก็ทำอยู่นี่หว่าโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคปึ๊บ โอเค ก็ทำได้เสร็จเรียบร้อยหรือเปล่า ถูกปะวะถูกใช่ใช่ใช่ โอเคเราก็มาต่อบล็อกนี้ถอยหลังนะครับ ต่อแล้วถอยหลังมีคนยิงมีคนยิงธนู โอ้ยเอาเฮ้ยมันรู้ ทัน ตามมาดิ ตามมาเฉยโอ้มันยังตามมาได้นะ โอ้ย โอ้โห จะออกข้างอะไรนักหนาไว้ ฆ่าแม่งซะดีไหมเนี่ยไม่ไหวหรอกมันใส่กรอบเพชรเลยนั่น ลอยลอยลอยสวย ฆ่าฆ่าฆ่าอ้าว 3 4ไม่มีใครมาใช่ไหม มีใครมาก็ทำดีครับ มีใครมาก็ทำดีครับเฮ้ยมีตัวอยู่ด้านบน ผมต้องไปล่อตีนก่อน <laughs> ตายแล้วเขาเรียกล่อตีนอุ้ย โหมัน ตีเถื่อนจัดหนีดิลอยอะไรละหนีดิหนีดิโอ้มันก็ตามผมอ่ะ จะมีคนมีตัวตามปะเนี่ย เอา ตกไปแล้วโอ้โห mission complete เรียบร้อยนะครับผม สวย <laughs> มีโบ <laughs> นิดหนึ่งโอ้ mission complete แล้วคลิปนี้ผม ดักควายดักคนได้แล้วนะครับผมโอ้โห โอ้ดีใจเว้ย ดีใจเว้ย แต่ว่า แค่คนเดียวมันจะไปสะใจเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเอามาอีกคนนึงไปเก็บมันเราเอาเกาะเพชรเลยดีกว่าไป เกาะเพชรเอาเกาะเพชรเดี๋ยวก่อนขอคุณ redstone ก่อนไม่รอด อู้มัน snowball combo เป็น โอ้โหโอ้โหจะตาย เกือบตายไปเนี่ย โอ้